บันไดคลีทเสือภูเขา โอเค วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของบันไดประเภท cleat นะครับของเสือภูเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าบันไดของเสือภูเขานะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีทั้งที่เป็นแบบ cleat แล้วก็เป็นแบบ แพลตฟอร์มนะครับ ก็แล้วก็จะมีตรงกลางกึ่งกลางเนี่ย อันเนี้ยยังถือว่า ไม่ใช่สักเท่าไหร่นะครับ บางทีเนี่ยมันจะมีแบบว่า cleat แค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกบันไดกระเทยนะครับ คือมันจะมีด้านเดียว ตัวแรกเลยนะครับก็คือเป็นรองเท้าแพลตฟอร์มนะครับ รองเท้าแบบนี้ที่ไม่มี cleat นะครับเขาเรียกรองเท้าแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันก็ดีนะ มันก็มีประโยชน์ของเขานะครับ ถ้าเป็นแพลตแพลตฟอร์มอย่างของลูกเนี่ยครับ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของน้ำหนักกัน แต่ว่าเราดูเรื่องของฟังก์ชันก่อนดีกว่านะครับ รองเท้าแพลตฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวผมแยกออกมาทำเป็นอีกวิดีโอแล้วกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสังเกตนะครับ มันจะมีเหมือนคล้ายๆหนามแบบนี้ ซึ่งเราก็ควรจะใช้รองเท้าที่เหมาะสมด้วยนะ Extract Enrage Plus นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นบันได cleat เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันจะมีแพลตฟอร์มนิดนึงนะครับ ก็เอาไว้ใส่กับก็ยังต้องเป็นรองเท้าที่มี cleat อยู่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่กับรองเท้าเรียบเลยนะครับไม่มี cleat นะครับไอ้ตรงตรงกลางเนี่ยอาจจะหนุนหนุนดันดันอยู่นิดนึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กับรองเท้าที่เป็นประเภทพวก freeride downhill enduro นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรองเท้าหน้าตาคล้ายๆผ้าใบ แต่ว่าก็ยังจะมี cleat อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะให้ความมั่นคงพอสมควรนะครับ แต่น้ำหนักก็อาจจะเยอะนิดนึง เพราะว่านะครับรองเท้าพวกนี้บางทีเนี่ยก็เวลาโดดเนินหรืออะไรนี่ครับมันอาจจะต้องมีการบิดมีการ twist นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อจะให้สามารถที่จะเข้าแบงค์เข้าอะไรได้ง่ายนะครับ เวลาลงเขานะ Extract Enrage Plus ตัวนี้มี สอง สีนะ สีทองกับสีเงินนะ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Extract ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว ใช้คำว่า Standard ก็ได้นะครับผมก็จะเป็นตัว Extract ตัวนี้นะครับ เป็นรองเท้า cleat ที่เราจะมักจะใช้กันนะครับผมก็ฟังก์ชันก็อย่างที่เห็นนะครับ สามารถที่จะปรับ
ตัวต่อไป Extract ตัวนี้อย่างที่บอกตัว Standard นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม โอ้ก็ใช้ได้นะ
ปรับความแข็งนะครับว่าจะเอาบอกว่าแน่นขนาดไหนมี float มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็คือตัว Extract Race ตัวนี้ก็จะเบาขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีความ racing อยู่นิดหนึ่งนะครับผม
อันนี้ Extract Race นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัม
แล้วก็ตัวต่อไป Race แล้วนะครับก็จะเป็นตัวคาร์บอนนะครับ
อันนี้มาเป็นคาร์บอนละ Extract Race Carbon หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม
ผมก็จะเบาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัว Extract Race Carbon ที ไอ ก็จะเป็นแกนไทเทเนียมนะ
อันนี้คือตัวท็อปของเขาเลยนะครับ X Track Race Carbon ที ไอ ความแตกต่างของตัวนี้ก็คือนี่เลยก้านที่เป็นก้านไทเทเนียมนะครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าชาวบ้านเขาก็คือสเปคเนี่ยเหมือนตัวท็อปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ท็อปกว่าที่ก้านของเขาเป็น ที ไอ ก็คือไทเทเนียม มีน้ำหนักที่เบาวิวในกล่องนะ นอกจากบันไดมีอะไรบ้าง ก็จะมีฮาร์ดแวร์มาให้เสร็จเรียบร้อยอยู่ในกล่องเลยนะครับ ซื้อในเซ็ตก็จะครบเลยถ้าเกิดว่าสงสัยนะครับในกล่องเนี่ยเขาก็จะมี คิว อาร์ code สำหรับการติดตั้งนะ ลองเข้าไปสแกนดูก็ได้นะ แต่หลักๆแล้วก็คือไอ้น็อตตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างหลัง ด้านหน้าไม่มีน็อต อ่า เอาละ แล้วเราก็จะมานี่เลยนะครับ เราจะมาติดตั้งบนรองเท้า ดับเบิลยู ยี่สิบสาม คู่นี้นะครับผม ก็อันเนี้ย ดับเบิลยู ยี่สิบสาม มันก็จะติดได้ทั้งเสือหมอบก็ได้นะครับ สามรูแบบนี้ แล้วก็เสือภูเขาก็ได้นะ มีสองรูตรงกลาง แต่ถ้าใส่กับเสือภูเขานะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ ตัวบัมเปอร์ยางเนี่ย บางทีอาจจะลื่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดินบนพื้นกระเบื้องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าบนดินบนอะไรเงี้ย นั่นไม่น่ามีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าพื้นกระเบื้องก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะลื่นนะครับผมซึ่งอันเนี้ยจุดเด่นของ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ผมก็ใช้อยู่นะ นี่ สีขาว อันนี้สีดำ อ่า จุดเด่นก็คือเจ้านี่เลยระบบ ratchet ของเขาตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า เอ ที โอ พี นะครับ A-top นะครับ ก็เป็น ratchet ที่หมุนหมุนหมุนปุ๊บ อ่า ใช้หมุนตัวเดียวเลย แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะรัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ รัดทั้งหมดเลยก็สะดวกดีนะ มี ratchet ตัวเดียวแล้วก็ลูดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทรงก็ค่อนข้างที่จะ slim aero เขาบอกว่าดีไซน์มาสำหรับเท้าของคนเอเชียโดยเฉพาะนะครับผม ก็อย่างคนเอเชียอย่างเรานะครับ ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเท้าเท้าบานนะครับผม แต่ดูทรงแล้วนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่ารู้สึกนะว่าเป็นทรงแบบหัวโตหรืออะไรนะครับ ดูทรงก็ปกติดีนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนดีกว่า มือเดียวใส่ไม่ถนัด
และนี่ครับก็คือบันไดเสือภูเขาจาก Look นะครับผมยังไงถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายของ Look ได้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง เอ ซี Bike นะครับที่ส่งสินค้ามาให้ได้รีวิวนะครับผมก็ผมก็ใช้ สินค้าที่เป็น Look นะครับบันไดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบเสือภูเขาก็ใช้อยู่ เพราะว่าเขามีอะไหล่มีสามารถที่จะซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามีตัวแทนชัดเจน เวลาซื้อก็อย่าลืมนะครับซื้อของที่เป็นของแท้ของลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันจะมีอะไหล่สามารถซ่อมได้อย่างบันไดเนี่ยผมก็เปลี่ยนพวกลูกปืนนะครับ อย่างตัวคาร์บอนผมก็เคยเปลี่ยน carbon plate ไปนะครับ พวกนี้ก็ถ้าเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้าที่ถูกต้องนะครับอะไหล่พวกนี้ก็สามารถที่จะหาเปลี่ยนได้นะขอบคุณนะครับที่วันนี้ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันอย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับอ๋อสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปั่นสกายเลนนะครับก็มาแจมกันได้นะครับ ปกติก็จะปั่นกันทุกเสาร์อาทิตย์หกโมงครึ่งตอนเช้านะครับ มาแจมกันได้เลยนะ อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วไงก็ปั่นต่อไปวัยรุ่นเจอกัน